ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในของยูฟ่า656 นะคะ ทุกคนพกทุนมา 1,200 บาทมาเล่นตำนานมังกรคู่กันค่ะ เราก็หมุน auto ไปเลยสิคะทุกคนที่ bet 45 บาทนะทุกคนค่ะ โอเค หน้านี้เป็นหน้าของ PG นะคะ รางวัลก้อนโตแตกแล้วนะยูฟ่า656 ไม่ทำให้ผิดหวังจริง 500 บาทมาแล้วค่ะ ไม่มาเว้ย โอเค ตัวเคมาได้อีก 2 การหมุนฟรี ถ้าตัวปลาประกบกันนะคะทุกคน โอเค สวยไปดิ นี่ แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วนะทุกคนนะ รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว 500 ไหม ยังไง เกินว่า โอ้โห 520 บาท ยังไง สวย อ้าว อ้าว หมดแล้วนะคะทุกคนพอก่อนแค่นี้นะคะกำไร 800 บาทของเราวันนี้นะคะสำหรับเกมนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมไหนเนี่ย เม้นมาใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ